แปด ปีในลีกสูงสุดของราชบุรีนี่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ พวกเขาผ่านอะไรหลายอย่างมาเหลือเกิน ซึ่งแม้ว่าจะเป็นขวากหนามก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้พวกเขาสั่งสมประสบการณ์ และก็ทำให้ราชบุรีแข็งแกร่งขึ้นมา สวัสดีครับแฟนๆ คิกออฟ ครับ พบกับ Chang Football moment กับผมโมสุรเดชนะครับ เรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยติดตามกันได้ทุกช่องทางของ คิกออฟ แบบนี้นะครับหนึ่งสัปดาห์เจอกันหนึ่งครั้ง สัปดาห์นี้ครับ พูดถึงทีมที่ได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด กันหน่อยนะครับ ปีนี้มี สี่ ทีมที่ได้ตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีมที่เป็นน้องใหม่แบบแกะกล่องเลยก็คือราชบุรีมิตรผลนะครับ นี่ถือว่าเป็นปีแรกที่ทีมราชันมังกรได้ไปเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดถึงเบื้องหลังการได้ไปเล่นถ้วยเอเชียกันหน่อย หลายครั้งแล้วนะครับที่พวกเขาเฉียดฉิวที่จะได้ไปถ้วยเอเชีย ปีล่าสุดเนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้วนั่นคือปีที่ราชบุรีเข้าชิงฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพ แต่ก็ไปแพ้ให้กับการท่าเรือไป ก็ทำให้เป็นเพียงแค่พระรองไปนะครับ แต่สุดท้ายนะครับปีนี้ความฝันของพวกเขาเป็นจริงเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เป็นทีมที่ติดหนึ่งในสี่ในเลกแรกของปีนี้จนได้ตั๋วไป เอ ซี แอล ได้สำเร็จนะครับ เป้าหมายที่สำเร็จในปีนี้คงต้องยกความดีความชอบยกเครดิตให้อันดับแรกเลยก็คือกลุ่มผู้บริหารนั่นเองนะครับนำโดยคุณฟุกธนวัฒน์นิติกาญจนา หนุ่มไฟแรงผู้บริหารที่มีความบ้าฟุตบอลเป็นที่สุดนะครับ กระโดดเข้ามาทำทีมทีมนี้ร่วม สิบ ปีแล้ว และก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการทำทีมขึ้นมาจากลีกล่างสุดจนขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดได้ ซึ่งนอกจากคุณฟุกแล้วนะครับ แน่นอนครับ แรงสนับสนุนจากครอบครัวทั้งคุณพ่อวิวัฒน์และก็คุณแม่บุญยิ่งนิติกาญจนา ในฐานะของประธานที่ปรึกษาและก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องได้รับเครดิตไปด้วย หลังจากที่ทั้งหมดพยายามทุกอย่างนะครับ หลังจากที่ขึ้นลีกสูงสุดมาได้ในปี สองพันสิบสาม และก็ทำสำเร็จได้ในปีนี้ แต่เส้นทาง แปด ปีในลีกสูงสุดของราชบุรีนี่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ พวกเขาผ่านอะไรหลายอย่างมาเหลือเกิน เคยดิ้นรนหนีการตกชั้นมาแล้ว และก็การที่ไปถึง รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย แต่เป็นเพียงแค่พระรองมาก็มีทั้งที่อีกก้าวเดียวจะถึงโทฟี่อยู่แล้ว พวกเขาก็ผ่านมาหมด แต่ทุกย่างก้าวที่ลุยมา ซึ่งแม้ว่าจะเป็นขวากหนามก็ตามเนี่ย มันก็ทำให้พวกเขาสั่งสมประสบการณ์ และก็ทำให้ราชบุรีแข็งแกร่งขึ้นมา ประสบการณ์ตรงนี้กลายเป็นว่าตอบโจทย์ในปีนี้นะครับ ทุกอย่างดูกลมกล่อมสุกงอม และก็ทุกฝ่ายช่วยกันจนราชบุรีทำสำเร็จจนได้ เรื่องของโค้ชต้องยกเครดิตให้โค้ชเจี๊ยบสมชายไม้วิไลนะครับกุนซือที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ต้นโค้ชเจี๊ยบอยู่กับผู้ช่วยหลากหลายคนที่ราชบุรีแต่ก็ยังปักหลักอยู่กับทีมและสุดท้ายเมื่อมีโอกาสเนี่ยโค้ชเจี๊ยบก็สามารถตอบแทนราชบุรีได้อย่างยอดเยี่ยมกับการสร้างโครงสร้างทีมชุดนี้ขึ้นมาและก็ต่อเนื่องมาถึงปีนี้นะครับส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเหล่านักเตะนั่นเองนะครับนักเตะไทยดูลงตัวนักเตะต่างชาติต่อยอดมาจากปีก่อนได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งที่จริงๆแล้วประเด็นปัญหาของราชบุรีไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวโค้ชบ่อยครั้งเปลี่ยนโควต้านักเตะต่างชาติแทบทุกปีสิ่งเหล่านี้หายไปในปีสองปีหลังนั่นก็คือจุดสำคัญที่ทำให้ความลงตัวการใช้เวลาในการปรับจูนที่น้อยลงต่อยอดจากการเป็นรองแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพมาสู่การเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่ได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ได้สำเร็จ องค์ประกอบเหล่านี้นะครับช่วยให้ราชบุรีประสบความสำเร็จจนได้ในการเป็นตัวแทนประเทศไทยแต่ว่างานมันเพิ่งเริ่มคว้าตั๋วมาได้แล้วแต่งานเบื้องหน้าที่รออยู่หินไม่แพ้กันนะครับ หนึ่งเรื่องที่น่าจะเบาใจได้นั่นคือสนามนั่นเองมิตรผลสเตเดียมถูกเนรมิตขึ้นมาในปี สองพันสิบหก นะครับด้วยมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทพวกเขาสร้างสนามแห่งนี้ให้มีมาตรฐานในระดับสากลเพราะฉะนั้นเชื่อว่าการไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League ไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของโค้ชนะครับด้วยประสบการณ์ของโค้ชเจี๊ยบอาจจะยังไม่เพียงพอกับการลุยถ้วยเอเชียทีมเองก็เลยติดต่อเอามิลอสโจซิกเข้ามากุนซือชาวเซอร์เบียมีดีกรี Pro License จากยุโรปอยู่แล้วและก็มีประสบการณ์ในการคุมทีมบ้านเรามาอย่างโชคโชนนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มได้อย่างไม่ยาก แต่เรื่องที่น่าติดตามไม่น้อยนั่นคือเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับโดยเฉพาะโควต้าต่างชาติยานิกโบลี่ดาวซันโวของทีมที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่องมาจากปีก่อนปีนี้กำลังจะโบกมือลาทีมไปแล้วกองหน้าตัวใหม่ชาวโคลัมเบียก็คงจะเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่าจะเข้ามาแทนที่ของโบลี่ได้ดีแค่ไหนรวมไปถึงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก อย่างโยซังแฮที่คงจะไม่ได้ไปกับทีมต่อนะครับในตำแหน่งกองหลังชาวเอเชียราชบุรีจะหาใครเข้ามาอุดนี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนราชบุรีคงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ดังนั้นนะครับก้าวสำคัญต่อจากนี้ของราชบุรีถือว่าท้าทายไม่น้อยเลยแต่สิ่งที่จะแตกต่างจากทุกๆปีที่ผ่านมานั่นก็คือว่าการลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ในครั้งนี้คงจะไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอลราชบุรีเท่านั้นที่เอาใจช่วยเพราะว่าการไปเป็นตัวแทนของประเทศไทยแฟนบอลทุกคนคงจะติดตามและให้กำลังใจราชบุรีทีมนี้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือเรื่องราวของ Chang Football moment กับผมมดสุรเดชนะครับถ้าท่านผู้ชมทุกท่านติดตามอยู่ชอบแล้วก็ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของ Kick Off กันด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ